คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดี
บ
ครับ
ครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ ก็หลังจากเทปที่แล้วลอง live stream ไม่ใช่ <laughs> ลอง record บนไลน์วิดีโอนะครับ ก็เจอปัญหาไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ ที่ดูแล้วถ้าเกิดว่าภาพมันกระตุก หรือว่าเสียงมันอาจจะขาดขาดหายหายไปบ้างนะครับ แต่ว่าหวังว่าคงจะได้ข้อมูลกันครบถ้วนสำหรับเรื่องของพญานาคในเทปที่แล้วนะครับ เทปนี้เรามาคุยกันต่อนะครับ
ครับ
ก็ยังอยู่กับการคุยผ่านซูมเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณแป๊ะเซียนมาหมี่เกี๊ยวที่ยังสนับสนุนพวกเรากันอยู่นะครับ เทปที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ลูกสะกด
อ่า
อ่า
เป็นหนึ่งคำที่ผมยังไม่เคยได้ยินแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันครับ คุณต้าเคยได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับมันเหมือนแบบว่าเป็นเม็ดกลมๆนะเท่าที่ผมเข้าใจนะฮะแต่ว่าแยกไม่ออกระหว่างลูกสะกดกับ ลูกที่ติดอยู่ในยันนะฮะไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ ลูกปัด ลูกปัดกับลูกสะกดเนี่ย
อ๋อ ลูกประคำ
ลูกประคำแยกไม่ออกนึกไม่ออกครับ
ครับ คงจะ
อ่า
ให้อาจารย์รอบทิศช่วยอธิบายหน่อยครับ
คือจริงๆก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็มีคนถามมาเรื่อยๆเหมือนกัน ก็เลยเพิ่งนึกได้ว่าลองทำสักตอนหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ผมก็กำลังเตรียมทำลูกสะกดอยู่พอดีเหมือนกันก็จะได้เล่าที่มาที่ไปได้เลย
อืม
ก็คือคำว่าลูกสะกดเนี่ย
ครับ
ตัวความหมายของมันคำแรกคำว่าลูกก็คืออะไรที่มันเป็นกลมๆอะไรที่มันเป็นกลมๆเดี๋ยวลองให้ดูตัวอย่างนิดนึง
อืม
อย่างลักษณะแบบอย่างนี้ฮะ กลมๆแบบนี้
อืม
แต่อาจจะไม่ต้องกลมแบบนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นลูกลีลีบ้างก็มีลูกอะไรบ้างก็มีซึ่ง
อืม เอ๊ะที่เขาเรียกว่าลูกอมใช่ไหมฮะหรือไม่ใช่ครับไม่ใช่นะ
มันจะ แล้วแต่คนเรียกบางคนก็จะเรียกลูกกลมๆแบบนี้ว่าลูกอมก็มี
อืม อืมครับ
เรียกว่าลูกสะกดก็มี แต่ว่า
อืม
ความต่างกันมันอยู่ที่วิธีการใช้
ครับ
ก็คือพวกลูกพวกนี้ดั้งเดิมทีเนี่ย มันเกิดมาจากว่าเวลาที่ครูบาอาจารย์ท่าน ทำวัตถุมงคลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผงหรือว่าโลหะก็ดี พอทำเสร็จก็แน่นอนว่ามันจะต้องมีเนื้อเหลือ
ครับ
ผงก็จะต้องมีผงเหลือโลหะพอเทแล้วก็จะต้องมีพวกชนวนเหลือทีนี้เหลือแต่ว่ามันเสกมาแล้วมวลสารอย่างดีมาแล้วเนี่ย
อืม
มันก็เสียดาย
อืมอืม
ท่านก็เลยจะเอามาปั้นเป็นลูกกลมๆถ้าเกิดเป็นเนื้อผงหรือถ้าเกิดเป็นโลหะก็เอามาเทแบบง่ายๆมันก็จะเป็นลูกกลมๆเหมือนกัน
ครับ
ก็กลายเป็นลูกอม
อืม
เริ่มต้นก็คือเป็นลูกอมก่อนก็คือเป็นลูกกลม
อืม
ทีนี้พอเป็นลูกกลมเสร็จปุ๊บ บางคนเขาก็เอาไปใช้งานต่อโดยการเจาะรู เจาะรูเสร็จคนสมัยก่อนเขาจะคาดตะกรุดคงนึกออกคาดที่เอวทีนี้ตะกรุดเนี่ยมันเป็นแท่งยาวๆพอดีผมลืมหยิบมา
อืม
มันเป็นแท่งยาวๆพอคาดไปเนี่ยบางครั้งมันก็จะ เลื่อนไปเลื่อนมาไปซ้ายทีไปขวาทีอะไรประมาณนี้ทำให้มันรำคาญเวลาเราห้อยหรือเราคาด
อืม
เขาก็เลยเอาไอ้ลูกกลมๆที่เราปั้นเอาไว้ตอนแรกมาเจาะรูแล้วประกบข้างไว้
อืม
เพื่อคั่นเขาเรียกเป็นลูกคั่น คือคั่นไม่ให้ตะกรุดมันเลื่อน
อืม
หรือถ้าเกิดเราห้อย
อืม
ถ้าเกิดเราคาดตะกรุดหลายดอกมันชนกันทำให้เนื้อตะกรุดเสียก็จะมีลูกคั่นตัวเนี้ย คั่นเอาไว้เพื่อไม่ให้ตะกรุดมันชนกัน
อืม
แล้วด้วยความที่มันมีมวลสารเดียวกันผ่านการเสกมาแล้วมันก็เลยถือว่าเป็นของที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวด้วย อันนั้นก็จะเป็นลักษณะของลูกคั่น
ครับ
ทีนี้พอลูกอมหรือลูกคั่นปุ๊บ
อืม
พอเราใส่คาถาที่เกี่ยวกับการสะกดลงไป
อืม
มันก็เลยกลายเป็นลูกสะกด
ครับผมอืม
กลายเป็นลูกสะกดซึ่งไอ้คาถาพวกนี้บางครั้งมันจะมีการใช้คือปั้นลูกดินเนี่ยแล้วก็เสกคาถาการสะกดเนี่ยแล้วก็โยนข้ามหลังคาบ้านเขา เพื่อให้ทั้งบ้านนั้นหลับเป็นลักษณะเหมือนพวกทำไสยศาสตร์แบบพวกโจรจะขึ้นปล้นบ้านอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ย
ขางข้ามให้หลับอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกว่าเป็นลูกสะกดเหมือนกัน
อ๋อค้รับ อืมอืม
ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดที่เราเอามาห้อยหรือเอามาใช้กันบางทีเขาก็เสกด้วยคาถาสะกดผมก็ลืมหยิบแผ่นตะกรุดมาอย่างเช่นที่ผมทำอยู่ตอนนี้อย่างยันมหาระงับทางสายวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยเขาก็จะเป็นคาถามหาสะกดคือเป็นคาถาที่ใช้ในการคุมทำให้คนหลับได้
เอ๊ะ
แบบเวลามันจะเป็นคาถาแบบพวกแม่ทัพในกองใช้กันอย่างเวลาที่เราจะไป
ครับ
สืบข่าวฝ่ายศัตรูอย่างเงี้ยถ้าเราบุกเข้าไปในค่ายแล้วศัตรูตื่นขึ้นมาเราก็มีปัญหา เราก็ต้องสะกดนั้นให้หลับก่อนอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะใช้คาถามหาระงับเนี่ยโอมระงับมหาระงับหลับสิ้นทั้งบ้านโอมชิดมหาชิดโอมปิดมหาปิดอะไรพวกเนี้ยก็จะใช้พวกเนี้ยเขาก็จะเอาแผ่นยันพวกนั้นเนี่ย
ครับ อืม
มาที่มันเหลือจากการทำอะไรพวกนี้แล้วเอามาหลอมทำเป็นลูกสะกดไว้พกมันก็จะง่ายกว่าตะกรุดเพราะตะกรุดมันยาวๆถ้าลูกสะกดห้อยคอก็ได้คาดเอวไปไหนก็ได้มันก็จะสะดวกมากขึ้น
ครับ
ก็
อืม
อ๋อแล้วทำไมต้องเป็นแบบทรงนั้นถ้าเกิดแบบเขาสะกดอย่างอื่นได้ไหมฮะเช่น
เลยกลายเป็น
สะกดในพระหรือว่าอะไรแล้วโยนไป
ก็ถ้าเป็นพระโยนไปก็คงจะเสียดายอะแต่ถ้าเกิดเป็นลูกกลมๆมันก็โอเคกว่ามันก็จะนั่นกว่าแล้วจริงๆลูกสะกดคือ
อ๋อครับ อืมอืม
จริงๆมันมีลูกสะกดเป็นลักษณะลูกลักบี้ก็มีลูกทรงลีก็มีคือแล้วแต่ว่าเกจิท่านจะปั้นแบบไหนขึ้นมาเพื่อใช้แต่ส่วนใหญ่มักจะใช้เป็นลูกคั่นคู่กับตะกรุด
อืม อืมครับ
เพื่อกัน แต่พอดีผมหาไม่เจอพอดีหายไปไหนไม่รู้ก็เลยหาไม่เจอเลยไม่ได้ให้ดูแบบลูกลักบี้เมื่อกี้มีแต่ลูกกลมๆทีนี้ <coughs> ไอ้ลูกสะกดตัวนี้เนี่ย
อืม
บางคนก็จะเรียกว่าลงแบบลบถม ก็จะมีคนถามเข้ามาเหมือนกันอาจารย์ลงลบถมลูกสะกดต้องลบถมไหมลบถมคืออะไร
อืม
คำว่าลบถมก็คือคนสมัยก่อนเวลาเขาสร้างวัตถุมงคลเขาต้องการให้ขลังที่สุดเพราะฉะนั้นพอเรามีแผ่นโลหะปุ๊บเราก็เอามารีดให้มันเป็นแผ่น
ครับ
แล้วเราก็จานอักขระลงไปพอจานเสร็จปุ๊บก็เอาที่คลึงเนี่ยอาจจะเป็นด้ามโลหะอาจจะเป็นยางหรือเป็นอะไรมาลบอักขระเหล่านั้น
อืม ครับ
ให้มันเรียบพอเรียบเสร็จ
อืม
จานใหม่ จานใหม่เสร็จก็คลึง
อ๋อคือต้องจานหลายรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ลบ ใช่บางแผ่นเนี่ย
อืม
แผ่นเดียวจาน108รอบเนี่ย
โห
เพื่อเหมือนกับว่าลงซ้ำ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 จนมั่นใจว่าดีที่สุดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการลบถม
ครับ
คือลบแล้วก็ถมลงไปอีกลบแล้วก็ถมลงไปอีก
อืมอืม อืม
ถ้าเป็นพระที่ชำนาญสมัยก่อนอย่างเขาเคยมีเรื่องเล่าว่าสมเด็จพระสังฆราชแพรซึ่งท่านชำนาญเรื่องของการทำพยัญในการทำพระกริ่งมากเนี่ยท่านถึงขั้นสามารถที่จะดมกลิ่นโลหะที่ลูกศิษย์ทำมา แล้วบอกได้เลยว่าทำมาพอหรือยัง คือท่านจะดมกลิ่นความไหม้ของโลหะแล้วท่านจะรู้ว่าไอ้นี่มันลบมากี่รอบแล้วใช้ได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยถึงขนาดนั้นเลยก็มีคือเพื่อให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในวัตถุมงคลนั้นทีนี้พอลบถมจนได้ที่แล้วเขาก็เอาไปหลอมปั้นเป็นลูกก็เลยกลายเป็นลูกสะกดที่มาจากการลบถมก็มี
อืม โหครับ ครับ
อย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้คือลักษณะของลูกสะกดแต่ทีเนี้ย
อืม
ลูกสะกดมันจะมีอีกแบบนึง ซึ่งเราไม่ได้ทำในเชิง เขาเรียกในเชิงวิทยาคมแบบนี้แต่เป็นลูกสะกดที่ถูกใช้ในเชิงการทำกรรมฐาน คือในการกรรมฐานเนี่ยครูบาอาจารย์แต่ละสำนักเขาก็จะมีเทคนิคในการทำต่างกันไปบางสำนักให้ดูลมหายใจบางสำนักให้ดูพุทโธบางสำนักให้ดูภาพพระ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีสำนักหนึ่งคือสำนักของวัดพลับ ซึ่งเป็นสำนักที่สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เคยอยู่แล้วก็สมเด็จโตก็เคยไปเรียนซึ่งมันเป็นกรรมฐานแบบกรรมฐานลำดับเป็นกรรมฐานดั้งเดิมตั้งแต่สมัยเก่าโบราณเลยบางครั้งก็บอกว่าสืบต่อมาตั้งแต่สมัย พระราหุลตั้งแต่สมัยพุทธกาล วิธีการของเขาเนี่ย ก็คือเขาจะเอาเทียนมาแท่งหนึ่งแล้วก็เอาไม้กากบาทมาวางไว้บนบาตรแล้วก็เอาเทียนปัก เสร็จแล้วเขาก็จะเอาลูกสะกดเนี่ยคือเป็นลูกกลมๆเป็นลูกโลหะเนี่ยปักไว้ตามจุดต่างๆของเทียน แล้วก็จุดไฟเสร็จแล้วก็นั่งภาวนา
อืม
พอเทียนมันเริ่มละลายไปจนถึงจุดที่มีลูกโลหะอยู่ ลูกโลหะก็จะหลุด จากเทียนแล้วตกลงไปในบาตรซึ่งเราคงนึกภาพบอกว่าบาตรเนี่ยมันเป็นโลหะซึ่งเสียงก้องมากพอมันตกมันก็เสียงเป้งอย่างแรงมากอ่ะคือเพื่อเป็นการ
อ๋อ ครับ ครับ
วัดสมาธิของเราว่าขณะนั้น เมื่อมีเสียงดังขึ้นมาโดยเราคาดไม่ถึงเราสะกดกั้นความกลัวความตกใจได้หรือเปล่า
อืม
เป็นเครื่องวัดสมาธิ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าไอ้ลูกสะกดที่ใช้ในการทำกรรมฐานเนี่ย ทุกลูกมันต้องผ่านการทำสมาธิมาแล้วเพราะมันต้องเอาไปปักในเทียนแล้วก็ต้องฝึกสมาธิ เขาก็จะเลือกเอาลูกที่ทำแล้วจิตนิ่งได้ยินเสียงก็ไม่หวั่นไหวไม่อะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็จะเชื่อว่าลูกนั้นมีพลังงานในตัวเอง ที่จะสามารถสะกด อันตรายต่างๆให้หมดไปได้เหมือนกับที่เราสามารถสะกดกั้นความกลัวได้แล้วเขาก็เอามาห้อยบูชาเป็นเครื่องรางเป็นลูกสะกดก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นลูกสะกดจริงๆมันมีที่มา2จุดคือพวกแรกคือสร้างโดยเฉพาะเลย เพื่อเอาไว้สะกดโดยการใช้คาถาอาคมต่างๆกับอีกพวกหนึ่งคือเป็นลูกสะกดที่เกิดมาจากการทำกรรมฐาน แล้วก็เอาลูกที่เราใช้จากการกรรมฐานนั้นนะมาใช้เป็นเครื่องรางอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ครับ
แต่ว่าจุดมุ่งหมายเดียวกันคือต้องการ ให้เกิดการสะกดคือสะกดฝ่ายตรงข้ามให้จังงังทำอะไรไม่ถูกสะกดภัยพิบัติต่างๆไม่ให้เกิดสะกดสิ่งไม่ดีต่างๆหรือแม้กระทั่งสะกดให้อีกฝ่ายเบลออีกฝ่ายหลับแล้วเราก็สามารถหนีมาได้หรืออะไรพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น
ครับอืม
ครับผมลูกสะกด ก็มาจากการสะกด คาถาลงไปนั่นเองนะครับเพื่อเอาไปใช้งาน
เพื่อสะกดฝ่ายตรงข้าม
นะครับ สะกดฝ่ายตรงข้าม
สะกดอะไรที่ไม่ดีต่างๆให้มันแบบกดมันไว้อะไม่ให้มัน กดภัยกดโลกกดอะไรต่างๆไม่ให้มันใช้งานได้อะไรประมาณนี้
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับก็ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่ ส่งข้อมูลเข้ามาหลายๆคนที่กำลังดูรายการอยู่ก็มีการคอมเมนต์มาทางใน Facebook ใน YouTube รวมทั้ง Inbox มาในแฟนเพจนะครับว่าอยากจะคุยเรื่องอะไรอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ ทักทายเข้ามาได้ทุกช่องทางนะครับรวมทั้งวันนี้ก็ขอบคุณทางแป๊ะเซียนบะหมี่เกี๊ยวด้วยแล้วกันนะครับที่ยังเป็นสปอนเซอร์ให้กับพวกเรายังสนับสนุนพวกเรามา โดยตลอดนะครับใครที่อยากจะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนพวกเราก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาคุยกันได้หรือไม่ก็สามารถที่จะ ให้ดาวหรือว่าสมัครสมาชิกรายเดือนผ่าน Facebook ได้แล้วนะครับณปัจจุบันนี้เพื่อที่จะเป็นหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ให้กับพวกเรารวมทั้งสามารถที่จะ ซื้อเสื้อยืดนะครับรุ่นต่างๆ2รุ่นของพวกเรานะครับได้เหมือนกันนะครับเช่นเคยนะครับทุกวันศุกร์นี่คือ
เมื่อกี้ลืมให้ดูอันนี้เป็นลูกสะกดพอดีเมื่อคราวที่แล้วเราพูดถึงพญานาคไป
ครับ
อืม
อันนี้เป็นลูกสะกดพญานาค
โอ้
ดูนิดหนึ่ง ก็คือเราเอาพญานาคมาพันเป็นลักษณะของตะกร้อเพราะเขาเชื่อว่าตะกร้อเนี่ยมันจะมีความเหนียวที่สุดเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ผู้ใช้มีความเหนียวแน่นคงกระพันแคล้วคลาดอันตรายอะไรประมาณนี้
อ๋อ
อย่างเงี้ยก็เป็นลักษณะลูก
อืม
อืม
สะกดกันอันนี้เป็นลูกสะกดที่ผมกำลังจะทำพอดี
อืม
แล้วข้างในก็สามารถดึงออกมาเป็นพระอุปคุตได้
อ๋อ
อืม เอาแล้วถามนิดนึงสิครับถามเหมือนตัว ตัวแทนชาวบ้านอะไรเงี้ยแล้วอย่างถ้าอาจารย์รอบที่ทำเนี่ยแล้วคนทั่วไปเนี่ยทำได้เหรอฮะแล้วไม่ถือว่าเป็นการลบหลู่หรือว่า ความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยฮะ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่าในอดีตฆราวาสที่เก่งๆก็มีเยอะอย่างสายวัดประดู่ทรงธรรมเนี่ยอาจารย์ท่านหนึ่งที่เป็นอาจารย์สำคัญเลยคือกงจาบกงจาบนี่ก็เป็นฆราวาสแล้วก็เป็นผู้สอนพระสงฆ์หลายรูปมากอาจารย์แปลกร้อยบางของสายวัดสะพานสูงอาจารย์เฮงไพวันของสายวัดสแกอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคือจริงๆ
อืม
ฆราวาสหรือพระก็ได้เพียงแต่ว่าเราทำด้วยเจตนาว่าเราสืบวิชามาโดยตรงแล้วก็เราไม่ได้ทำโดยการลบหลู่แต่เราทำเพื่อให้คนเอาไปกราบไหว้บูชาโดยทำตามวิชาที่ถูกต้องเนี่ยก็สามารถทำได้เป็นปกติ
อืม อืม
อืม
เหมือนแบบเป็นตัวแทนแล้วก็เหมือนอัญเชิญพลังงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ประมาณนั้นก็เหมือนพวกพราหมณ์ก็ทำพิธีเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพระก็ทำได้เหมือนกัน
อ๋อครับครับ อืม
ครับ
ครับครับ
โอเคน่าจะเป็นข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับถ้าหากว่ายังมีตรงไหนที่อยากจะสอบถามยังสงสัยอยู่นะครับ inbox มาคุยกันได้นะครับกับอาจารย์รอบทิศที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับเทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับอย่าลืมติดตามดูแล้วกันนะครับทุกวันศุกร์ 20:30 นโดยประมาณกับเทปใหม่ๆแล้วก็ทุกวันเสาร์นะครับ 3 ทุ่มอาจารย์รอบทิศก็จะ live streaming พูดคุยกับทุกคนนะครับก็ยาวเลยเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็ไปคุยกันได้นะครับแล้วก็นำเทปที่จะคุยเหล่านั้นมา rerun อีกครั้งหนึ่งที่ช่อง YouTube ของ GHOST GURU ของพวกเราทุกวันพุธ 20:30 นโดยประมาณนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกแน่นอนในเทปหน้าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ